เด็กอาฟันนี่คิโช อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆอ๋อ
เด็กครับเด็กครับจะมาอะไรนะเนี่ยทำอะไรนะมันยังไม่ถึงฮาโลวีนเลย
กัมมี่
มันยังไม่ถึงวันฮาโลวีนนี่จะมากินกัมมี่ผีฮาโลวีนเหรอเนี่ย
Oh yeah.
โอ้โหเขาบอกว่าข้างในมันจะมีเซอร์ไพรส์ผีอยู่สองแบบใช่ไหม
มันไม่รู้ว่ามาไม่รู้ว่าผี
มันจะมี ไม่รู้ว่าเราจะได้ผีตัวไหนใช่ไหมครับ
ใช่ด้วยมาไม่รู้ว่าผีตัวนี้คือผีอะไร
ผีอะไรอ่ะ
อันนี้ผีกระสือผี
ผีที่ออกมาจากหม้อนี่ไง
ไหน
คนผีคนแก่ที่ออกมาจากหม้อเนี่ย
อันนี้ผีถ้วยแก้วอันนี้
ไหนไหนผีถ้วยแก้ว
นี่ไงผีถ้วยแก้ว
ไม่ใช่ผีนางตานีสีเขียวถือกล้วยเห็นไหม
หรอ หรอ
นี่คือผีนางตานีนะเนี่ย
อ๋อผีกล้วยอ่ะจำได้ละ
ใส่ชุดสีเขียวถือกล้วยด้วย
ผีถ้วยแก้วมันจะเป็นลิง
ฮะ
ผีถ้วยแก้วมันจะเป็นลิง
จริงเหรอเอาเรามาแกะกันเลยดีกว่าอยากรู้ว่าเราจะได้ผีอะไรกันแล้วข้างใน
แล้วก็นี้ผีเป็ดตัวยาวๆอ่ะผีเป็ด
เฮ้ย ไหนผีเป็ด
อยู่ตรงนี้
โอ้โหมีกัมมี่ผีเป็ดด้วยเหรอ
Oh yeah.
โอ้โหเรามาดูกันเราจะได้จริงไหมเนี่ยข้างในเราจะได้ผีอะไรเรามาดู
โอ้เราจะได้
เราได้ผีอะไร
อันนี้ มันยาวอ่ะ
ตอนนี้เด็กขาวกำลังแกะไส้ผีกระสืออยู่ไส้มันยาวมากอันนี้ผีอะไรเนี่ยครับผีกระสือนะโอ้โหผีกระสือไส้ยาวมากเลย
เล่น
นี่จะกินอันไหนก่อนจะเล่นหรือจะกินโอ้โหเอาวางก่อนวางก่อนเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อีกห่อหนึ่ง
ทำนี้ก่อนดู ต้องแลกกับเรา
กัมมี่เซอร์ไพรส์ผีไทยใช่ผีไทยไหม
อันนี้ผีอะไร
โอ้โหผีอะไรเนี่ย
ผี
เอาแกะออกมาก่อน
ผีอะไรถือกล้วย
ฮะผีตานีเหรออ๋อจริงๆด้วยนี่ผีตานี
อันนี้
Oh yeah.
ผีนางตานียาวมากมือถือกล้วยมาด้วยเลยครับ
อ๋อมีผีเป็ดด้วย
ฮะเด็กครับบอกว่านี่คือผีเปรตเหรอ
ใช่
โอ้โห
ขามันอยู่ข้างล่างตรงนี้ยาว
ผีเปรตขายาวโหดูดิดูหน้าผีเปรตก่อนเดี๋ยวดูหน้าผีเปรตก่อนเอออาชิมมาไหนก่อน
ไม่ผีเป็ดตัวยาว เราจะชิมรสส้มก่อนน่าจะใช้อันนี้ก่อน
จะชิมกัมมี่อะไรนะ
อ่า
ผีกระสือเอามาชิมกัมมี่
มันเป็นรส มันเป็นรสส้มมันทำงี้ได้ไหม
โอ้โหชิมชิมกัมมี่ผีกระสือยังไง
เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวมากผีผีกระสือเปรี้ยวกัม
ไม่เปรี้ยวขนาดนั้นไม่เปรี้ยวขนาดนั้น
กัมมี่ผีกระสือเปรี้ยวเหรออืม
ไม่เปรี้ยวขนาดนั้น
อุ้ยไม่ใช่เส้นมาม่านั่นนะนั่นมันเส้นกัมมี่เรายังไม่ได้ชิมผีนางตานีแล้วก็ผีผีอะไรนะ
ไม่เอาเป็ด
ผีผีเปรตเหรอ อ่ะชิมอันไหนก่อน
Oh yeah.
เอา ไม่ต้องกันเลย
เด็กฮาร์ปชิมอันไหนก่อน
นี่
อ่ะเมื่อกี้ผีกระสือเด็กฮาร์ปบอกว่าเปรี้ยวมากนะผีกระสือเปรี้ยวมาก
พริก ถ้ากินเยอะมันจะเปรี้ยว
อ่ะวางวางกินตรงหน้ามันก็ได้ไม่ต้องกินหางมันหรอกเนี่ยกินหน้าผีเลย
ไม่
ผีคุณยายแกนี่
เขาคือคุณยายแกนี่
<laughs> นี่นี่ดูถ้าไม่เชื่อแล้วจริงๆเนี่ยเป็นคุณยายแก่เหมือนอยู่หน้าปกอ่ะอันเนี้ย เนี่ยเนี่ยคุณยายคนเนี้ย
ว่ามันไม่ยาว
นี่แหละ นี่คุณยายคนนี้เลย เด็กฮาร์ปได้อ่ะ
ให้เราติดกัน
เดี๋ยวชชิมหน้าคุณยายเลยก็ได้
ชิมทุกอย่าง
อืม
ไปเล่นชิมตัวก่อน เยี่ยม เยี่ยม
ชิมตัวเลยนะอืมต่อไปผีนางตานี
ให้จะชิมกล้วย
อะไรนะ
ให้จะชิมกล้วยก่อนน่ากินกล้วยไม่ได้
<laughs> ผีนางตานี
น่ากินกล้วยไม่ได้
ต่อไปผีนางตานี อืมอร่อยไหมครับ
ไม่อร่อย
เมื่อกี้กินกล้วยมันเหรอเนี่ยหน้ามันอยู่เนี่ย
ทำไมอ่ะ แกะแกะกล้วย
นี่หน้ามันนะ ไม่เอานะอ๋อ โอ้โห กินเสร็จแล้วต้องทำอะไรครับ ชึดชึดชึดแปรงฟันนั่นเองนะครับเอาเร็วเราจะได้ไปโรงเรียนกันแล้วกัมมี่ผีไทยฮาโลวีนเป็นไงบ้าง อร่อยไหมครับ อร่อยมากเลย
ได้ไปบนบาท
อ่ะไปบ้วนปากนะครับบ๊ายบาย